พอลวอฟกาครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร
ครับผมไปเริ่มกัน
ครับฉากนี้นะครับฉากโรฟกาครับถ้าเกิดฉากนี้ถ้าเกิดทางด้าน Anubis Empire ได้ครับนะฮะ
ก็จบเกมไปเลยครับ
จะชนะไป 3-1 ครับแต่ถ้าอีมาเท่าได้นะเขาจะเสมอ
นูเบมพายอยู่สีน้ำเงิน บุกจากบนลงล่างครับผม
นะครับ
ส่วน Immortal อยู่สีข้างล่างสีส้มบุกจากล่างขึ้นบนครับ
อืม
แล้วเมื่อกี้มีการ ping ที่ตรงนี้นะ ตรงนี้ ทาง Anubis Empire ping ครับเหมือนจะ มีแผนอะไรบางอย่างครับผม
และเป็น
หลังจากที่ ping แล้วก็มีการเคลื่อนพลบนกันต้าส่วนใหญ่เลยนะแล้วก็ให้
ครับ
Scouter ไปตรงกลางครับผม
อืมนะฮะแซวเขาไปงั้นนะครับ
ครับผมเขาคิดจริงนะครับ
แซวใครครับ
ครับผม
คิดถึงจึงได้แซวนะ ถ้าไม่คิดถึงแสดงว่าไม่แซวแต่ถ้าคุณพิกซี่นี่คิดถึงผมอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
นะฮะ
ก็ไปตบตีกันเอาเอง
นะฮะ จริงๆอ่ะเวลาเราจะจีบหญิงเนี่ยเราต้องแซวก่อนนะใช่ไหมตอนเรียนมต้นมปลายเนี่ย
ยังไงจะกรูอย่างนี้ไหม
น้องรุ่นน้องรุ่นน้องเนี่ย
โอ้โห
เออ
ไม่ต่างกับผมอะไรเลย
เนี่ย
ไอ้ตรงนี้จะมีเขาเรียกแล้วสาราปากหมาครับผม
อ่าเพื่อนจะน้องพี่ส่งมา
ซึ่งไอ้สารานั้นนะผมก็เคยอยู่
แล้วก็เราซื้อซันดิวให้มันกินนะฮะ
โคตรโบราณเลย
ครับเมื่อก่อน VFC นะต้องกินซันดิวแล้วก็เอาโอเล่ไม่โอเล่
มันจะมีไอ้พึ่ง
ฮาร์ดบีทนะฮาร์ดบีท
เนี่ยไอ้พึ่งชอบมาตอมหัวจ่ายใช่ไหมหัวจ่ายน้ำ
ซันดิวนะ
สาราปากหมานี่อยู่สมัยไหนป.5 วะเนี่ย
นี่ไงพี่หัวส้มแฟนพี่เนี่ย นี่ไงพี่หัวส้มแฟนพี่เนี่ยนะครับคนไหนครับนะฮะบอลแม่น้ำทรายสองทีไป
สองที่นะไป
นะสไปสไปป่ะ
สไป
สไปป่ะ
อ๋อวอน้ำสายสองที่สายที่ใหญ่
ครับ
ครับ
แม่น้ำทราย
พี่ไม่ได้ออน BTS ครับผมก็ไปออนสิครับ
ครับ ถูกต้องฮะ
มันจะเป็นยากอะไรครับผม
BTS ดีครับ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้นะครับทางด้านของ New Empire ครับ ยังพยายามจะบุกเข้าใส่เรื่องของ Immortal อยู่นะฮะ
ไม่ใช่ครับเขาไม่ได้บุกเข้าใส่ แผนเขาคือการมาตั้งรับตรงนี้ครับแล้วก็ทิ้งคันไว้ตรงนี้
ครับ อ๋อที่เขาปิงปิงตะกี้นี่คือหมายถึงว่า
ใช่ปิงคือให้มาตั้งรับตรงนี้
เขาจะพยายามมาป้องกันตรงนี้นะครับ
ไม่มาตั้งรับตรงนี้ไม่ได้ป้องกัน
ชิหนอ
พี่จ๋าใช่ไหม พี่จ๋าใช่ไหม ตบไหม พูดว่า
พี่ให้เราผมเสีย พี่ไปเดี๋ยวอ่อน
พี่ให้เราบอกว่าพี่
ครับนะฮะ
ก็ไปออนบอกเขาสิครับผม เพิ่งลงวิดีโอใหม่เอาก็ไปติดตั้งสิครับ โอ้โหสองคนนี้ก็เนี่ย GS นี่ GS ทันษาครับผม
ครับ
คนหนึ่งลงวิดีโอใหม่ไม่มีโปรแกรมอีกคนหนึ่งไม่ยอมออนครับ
เนี่ย นี่ครับ เราสามารถใช้แชทวินแทนได้เลยครับ
แชทบิงครับผมแชทบิง
ครับ วันนี้พิกซี่น่ารักนะครับตั้งแต่ใส่แว่นมานะคุกกี้หมดแล้วนะครับ จริงๆนะน้องพิกซี่เปลี่ยนรูปเฟซบุ๊กใหม่เนี่ยโอ้ยน่ารักขึ้นเยอะเลยนะครับ
ซุกี้ก็หมดแล้วด้วย
นะ คุกกี้หมดแล้วด้วยนะจ๊ะ
ซุกี้มีปัญหาเหรอใครกินซุกี้ครับผม
นะครับ
มีแต่ซุกิครับผมในนี้มีแต่ซุกิครับ
สกิคิมิลางนี่
ครับผม ก็ได้ทีขี่แพะไล่ครับผมก็
ครับ นะฮะแล้วตอนนี้ครับผมนะฮะทางด้านของอาร์เมอร์โทนะฮะ
ทีม มอร์ทัล อะไรนะ
อาร์เมอร์โทนะครับ
I'm Mortal ครับผม I'm Mortal ครับ
นี่ครับ มาแล้วนะโอ้โหนี่ฮะ7ดาวเหนือครับนี่แผนที่7ดาวเคชิโร่ครับ
กับ
ตุ๊กๆๆนี่ฮะ อันนี้จิ้มนะไหนอันนี้ชอบอันนี้จิ้มนะแล้วมันยังไม่ตายครับปล่อยให้ดิ้นๆก่อนแล้วค่อยตายนะ
You are already dead ครับผม
นี่
เจ้าตายแล้ว
Anubis Empire ครับจีบองจีบอง
จีบอน ตัวอวกาศ อันนี้เกิดทัน
โอกาสครับนะฮะ
เป็นตัวแรกที่ผมชอบเลย
นี่ครับ
มาคู่กับโรโบคอป
เขามีลูกน้อง2คนนะรู้ชื่อปะ
เป็นจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้รู้แต่เห็น
ไอตัวเหลืองกับไอตัว
ผมเกิดทันตอนจีบันกับอาซูดะ
สีฟ้า นะ
ถ้าเป็นคนใส่ชุดก็จีบันถ้าเป็นการ์ตูนก็อาซูดะ
สีฟ้านี่วิสเปกเตอร์ครับแปลงร่างเป็นยานนะส่วนสีเหลืองนี่ครับไมเคิลครับแปลงร่างเป็นรถครับนะรถมอเตอร์ไซค์
Go Go Power Ranger เคยดูป่ะ
ใจครับโหดับผมจะเหลือแล้ว
ไอ้เมือกม่วงๆ
นะครับจะผมจะเหลือเลยครับ แล้วตอนนี้ฮะทางด้านของ Immortal ครับก็ไปล้อมกรอบบ้านของ
ครับ
Anubis Empire ไว้แล้วครับผม
เหมือน Anubis Empire จะรอเขาเรียกนะตลบหลัง
หน้ากากทักซิโดครับ
ครับผม
นี่ครับ คุณต้องทันริวกะไลแน่เลยนะซามูไรอวกาศนะ
ใช่ครับ อ๋อไม่ทันครับ
ทันนะ
บอกว่าไอ้ก่อนถ้าก่อนจีบันอ่ะไม่ได้ดูเลย
สุดยอดเลย ริวกะไรฮะ ซามูไรอวกาศ
ชนะอยู่แล้ว
พอพี่ลงไปใช่แล้วนะ
อะไรจะ คราวนี้
แล้วตอนนี้ครับ Anubis Empire ครับโดยทางด้านของ Immortal มาแคปฐานแล้วครับแล้ว Anubis Empire ไปอยู่ไหนกันหมดครับในที่ Anubis Empire
เนี่ยเขาอยู่ตรง อยู่แง่งขวากลาง
นะ อ๋อครับ
ที่บอกว่าเขาไปตั้งรับรอ
Immortal ตอนนี้ครับกลางฉากแล้วนะครับแล้วก็เจอด้านของรถถังมาแล้วหนึ่งกัน AMX 50 100 ครับตอนนี้ครับโดนลุมอยู่1 2 3 4 5ครับผม5คันครับเอาปืนจ่อไปที่รถถังคันเดียวครับแต่ว่ามันมีเนินหินที่กันอยู่ครับ
แล้วทาง Anubis Empire จะเงิบหรือเปล่าครับไม่ทำอะไรเลยนะแล้วโดน
ครับ
cap ไป2คันนะตอนนี้ตั้งขึ้นมา70แล้วครับผมแต่ว่าเอา cap คืนด้วยฮะ
อุ้ยแล้วก็ Anubis ส่งไปแคปคืนครับ
แต่ว่าอกมันไม่ทันแน่นอนครับถ้าเกิด cap คืนตอนนี้นะแข่งอ้าว แล้วแต้มลดลงมาว่าไม่ลดครับเป็น80 90แล้วฮะ
87 90โอ้
เงิบเองครับผม
เรียบร้อยฮะ Anubis Empire แกทำอะไรครับ
อ้าว
แผนไหนฮะ
อะไรวะ
แล้วก็แพ้ไปครับ
เงิบไปฮะโอ้โหพี่กิมจิทำหน้าแบบ3-2ยังได้ครับ
นะฮะ Anubis Empire ฮะทำอะไรครับ ไปตั้งรับอยู่แล้วก็โดน cap ครับแล้วก็ไปกันไม่ทันครับ
ครับผม
ก็แบบ
เขาแผนเขา ช่างตอนนี้ครับ
เขาอยากให้เราแบบ
ต้องบอกว่า just as planned ครับผม
อยู่ต่อนะเขาบอกว่าอยู่ต่อเลยได้ไหมผักไข่อีกหนึ่งเกมนะ
เดี๋ยวถ่วงให้เดี๋ยวถ่วงให้นายอยู่ก่อนเดี๋ยวถ่วงให้ครับผม
จะบ้า นะฮะ ล้มอีกเปล่านะฮะงงไหมครับ อยู่ต่อ
ข่าวดีสำหรับ
ไหม
แฟนๆ TGPL นะใครอยากเจอตัวเป็นแล้วก็อยากดูหนังด้วยกันครับผมช่วงเวลา
เดี๋ยวเช็คก่อนว่า
2:00 ครับผมที่เมเจอร์
วันไหนฮะ
ก็มาได้ครับจนถึงวันอาทิตย์ ส่วนถ้าคนต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงเรื่องห้องพักผมมีห้องไว้ให้คุณเลย
ครับ
แต่มีข้อแม้นึงว่ากวาดบ้านถูบ้านให้ด้วย
ครับ
เพราะว่ายังไม่ได้เคลียร์ไว้ครับผม พูดเล่นไม่ได้พูดจริงครับ
ครับ ผมขอ เช็ค
ประวัติ
ไม่ผมขอเช็ค status ของทั้งสองคู่ก่อนครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ
รีคอมจะทันคู่ต่อไปไหมถ้าใช้เวลาบูตเครื่องไม่เกิน
เอาแล้วครับรู้สึกว่า
5 นาทีทันแน่นอน
มันจะเขียวแล้ว <laughs> นะครับโอเคจ้านะฮะตอนนี้เนี่ยครับ <laughs> ถืออะไรเตรียมไว้นะสกีทำอะไรครับ
อะไร
สกีทำอะไร
ไม่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะเอาไว้แบบ เหมือนใบทยากรเอาไว้ชี้ประมาณเนี้ย คือแบบ
แล้วก็เข้าปากนะ
ชี้ตรงนั้นนะแบบตรงนั้นตรงนั้นนะตรงนี้บวกตรงนี้นะตรงนี้ตรงนั้น
แล้วรสอะไร
ช็อกโกแลต
<laughs> อร่อยปะ
ชี้ตรงนี้นะ
อร่อยไหม
อะไร
หวานไหม
ยังไม่ได้กิน
เหรอแล้วฟันเปิ้ลเนี่ย
ไม่มี
ดำไปหมดเลยอะไรอ่ะเนี่ย
ครับ
ก็คนมันคิดถึง เมื่อไรก็คิดถึงนะ
ครับผม
มันแอบไปกินมาครับดังเกียนนะ
ไม่ได้กิน
นี่นะกินนะ
ไม่ได้กิน
นะ มันคงเป็นความรัก ที่ทำให้ตัวฉันมันยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
พอเขียวที่ไรแล้วร้องเพลงทุกทีเลย
ผมชอบเพลงนี้นะไวไวอะนะ เธอยังคงรออยู่ที่ตรงนั้นที่เดิมเหมือนเก่า
ไวใช่ไหม ไวค็อกเทล
นะ ใช่ครับนะความรักเรา
เดินถอยหลังกันเดินถอยหลังเดินถอยหลัง
มันคงทนมาอะไรวะอยู่อย่างนี้
โอ้ติดคอ
นะยังคงรออยู่ที่ตรงนี้ที่เดิมที่ GPL ช่องเก่า ความรักเรา มันคงอยู่อย่างนี้
คุณสไปร์บอกว่าอยากกินอะไรเอ่ยอยากกินอะไร
นะฮะ อยากกินไอ้ป๊อกกี้ของคุณนะ
ที่ไหนไม่มี
คุณสไปซ์อยากกินสไปซ์ใส่ถุงนะฮะ
ป๊อกกี้ไหนไม่มีบ้าเปล่า
ติดคอแล้วไม่บอกไม่ได้กิน
ไม่หมายถึงน้ำลายติดคอรักน้ำลาย
ผมก็สำลักฮะ
รักอะไร
รักเธอ I love you I love you
ตัวอะไรนะ
ผลเป็นไง
เวลากด I love you
เสมอ 2-2 ครับคุณเอกพล
ครับผม กับ
ศรีวิเชียรอะไรเพื่อนผม
พินสินชัยครับผม
ครับ ผล
มิสเตอร์พินสินชัย
จะเป็นลูกกลมๆนะฮะ น้ำลายติดคอ
ครับผม มันเป็นอาการเขาเรียกสำลักน้ำลาย ครับผม ครับ เขียว
โจ
ใครมากดไลค์อะไร
โช
ใครมากดไลค์อะไร
ตึงตึงตึงหลงเราเอิง
ตืดตืดตืด
ตึง อ๋อ มาแล้วไป ไม่เขียวแล้วนี่
ไม่แน่ไม่แน่ ต้องให้เขาแบบมี activity มันจะเขียว
ไม่รู้กันเหนียวก่อนนะ
กลับ
กูกันเหนียวกันละ ขอขึ้นมา
โอเคแต่เอง
นะฮะ
ไปคุยพนันกันก่อนไหม
หมดมุกเงิบกล้านะฮะ
คุยพนันกันก่อนไหม
ไปฮะ กูจะแอบกินเลยดิ
ก็ผมไม่อยากกิน
ไป